อุ๊ยยังไงเอ่ย สาวอารมณ์ดีอวดท้องใหญ่ พร้อมแคปชั่นชวนลุ้นส่งท้ายปี ท้องโตขึ้นมากๆ เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับนักแสดงสาวอารมณ์ดี ซาร่า นลินโฮเลอร์ หรือซาร่า เอ เอฟ ที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรกกับ เอช จอร์แดน แฟนหนุ่มแรปเปอร์ชาวต่างชาติ ซึ่งเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ซาร่ามีการเปิดใจว่าตอนนี้สบายดี ส่วนเรื่องลูกในท้องเดี๋ยวจะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวให้ทราบกันอีกที พร้อมทั้งจะเฉลยเพศลูกคนแรกไปด้วยเลย ให้ทุกคนรอติดตามล่าสุดซาร่าก็ได้อัปเดตเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมอวดท้องโตพร้อมแคปชั่นเหมือนสปอยว่าโฮโฮโฮจะมากับซานตาคลอสหรือเปล่านะ ท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิงและบรรดาแฟนคลับแห่คอมเมนต์ร่วมยินดีสนั่น ส่วนจะได้ลูกสาวหรือลูกชายมารอลุ้นกัน